สวัสดีครับเด็กๆ ยอดหุ่นยนต์ ที ทู มาแล้ว กลับมาคราวนี้ ที ทู มาพร้อมกับเรื่องราวของการประกอบอาชีพทางด้านงานประดิษฐ์ ใครที่จะประกอบอาชีพทางด้านงานประดิษฐ์ ควรจะมีความขยันและอดทนในการทำงานนะครับ เพราะจะช่วยทำให้เราประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ เด็กๆ อาชีพทางด้านงานประดิษฐ์นั้น เป็นอาชีพที่เกี่ยวกับการประดิษฐ์สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ซึ่งเป็นการนำวัตถุดิบหรือทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาใช้ เช่น การทำร่ม การปั้น และการทอผ้าเป็นต้น หากเด็กๆ สนใจที่จะทำอาชีพด้านงานประดิษฐ์แล้วล่ะก็ เด็กๆ จะต้องมีการฝึกฝนที่ดี และมีการพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลานะครับ ที่สำคัญจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์ด้วย เพราะงานประดิษฐ์ที่ทำด้วยมือจะต้องมีความละเอียด สวยงาม และมีคุณค่า อย่าลืมไปศึกษาหาความรู้และหมั่นฝึกฝนทักษะทางงานประดิษฐ์นะเด็กๆ สวัสดีครับ